สวัสดีครับจากทอเรซิ่งช็อปนะครับ โอ้วันนี้นะครับก็ แต่เช้าเลยนะฮะเดินทางมาอำเภอประโคนชัยนะฮะ เนื่องจากว่านะครับเสบียงที่ร้านหมดนะฮะ ตอนวันพฤหัสที่แล้วนะครับจัดส่งไปอำนาจเจริญนะฮะ หกคู่สิบสองวงนะฮะขอบล้อฟาคอนสีดำ วันนี้นะครับก็เลยต้องมา หยิบยืมนะครับดึงเอาจากร้านทอมอเตอร์ประโคนชัยนะฮะ ได้ข่าวว่าทางนี้นะครับเหลือประมาณสี่คู่หรือเปล่า ของผมนะครับกว่าจะสั่งคุณไตรภพมาก็ประมาณอีกสัก น่าจะมาวันพฤหัสนี้นะฮะวันนี้ก็วันจันทร์ อีก สามสี่ วันนะฮะ เดี๋ยวลองไปด้อมๆมองๆนะครับร้านทอมอเตอร์นะฮะช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าฮอตเหลือเกินนะฮะ เปิดช่อง YouTube ใหม่ งานเต็มร้านเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ร้านนะครับก็จะอยู่ระแวกละแวกนะฮะของวัดนะฮะวัดตะดาน ฝั่งขวาซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวามือทางนี้ก็เป็นวัดป่านะฮะ อยู่ตรงกลางนะครับอยู่แบบสบายๆนะฮะบ้านนอก อยู่ในเมืองนะครับแต่อยู่ชานเมืองนิดหนึ่งแต่ก็บรรยากาศดีนะฮะ อ่าถึงแล้วนะครับ นี่ ถึงแล้วนะครับ อึ๊บเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ชื่อ โอ้ มีน้องๆนะครับมาซื้อของแต่เช้าเลยนะฮะ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ โอ้ นี่แหละครับสำหรับน้องๆที่ถามหานะครับ ลายข้าวโพดนะฮะ ทางนู้นไม่มีนะครับทอเรซิ่งช็อป ทางนู้นจำหน่ายได้ก็แค่ ก็มีนะฮะเป็นลายของแม็กซิ่ง อีเกิล แล้วก็วิงนะฮะที่จำหน่ายได้นะครับ สำหรับวิงนะฮะที่นู่นก็ มีห้าสิบทับร้อยแล้วก็เก้าสิบเอ้ยแล้วก็หกสิบทับร้อยนะฮะ ถ้าตัวนี้ก็มีห้าสิบทับร้อยหกสิบทับเก้าสิบ นะครับแล้วก็ตัวนี้มีเป็นเบอร์สองร้อยนะครับตัวนี้ไม่มีนะฮะลายข้าวโพดอยู่นี่มีนะฮะ ลายตุ๊กแกนะครับ
ถ้าพูดตามความจริงเครื่องไม่น่าเป็นนะ
เออนี่ไงฮะ
ยังว่าก็แค่ใส่
หนึ่ง
ใส่กล่อง
สอง สามสี่
อืมพอแล้วถ้าทำถ้ามันทำเครื่องไปเลย
หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่อ้าวแล้วทำไมอันนี้เหลือ
สามสิบเอ็ดเอาสามสิบเอ็ดไหม
เหลือห้าคู่นะครับหนึ่งคู่สองคู่
ไล่ไปไล่มาสามสิบ
สามคู่สี่คู่ห้าคู่
เอาไป
อ่ะทางนู้นอีกวงหนึ่งนะฮะ
สิบสี่ ไม่ใช่อะไรสิบสี่สามเอ็ด เคยลองเนี่ย
เดี๋ยวจะยืมไปสัก
เคยลองแต่เวฟ
ก็อันนี้ก็เรียบร้อยยี่สิบห้าเลย
สองคู่นะครับ เอาไปใส่คุณลูกค้าก่อนนะครับวันนี้
ไม่เกินกัน เอาไหมสิบสามก็มี ลองไหม บางทีไล่ไปมันจะลงตัวไง
สามเอ็ดเผื่อมันลง
เออเออบางทีก็โก้นี่มันเนี่ย ไอตอนสมัยลุงวัยรุ่นอ่ะเนี่ยเต็มบ้าน ตอนนั้นมันมีแค่บีอาร์กับโนวานะสมัยก่อนเนี่ยสเตอร์เต็มบ้านไล่กว่าจะได้ แล้วมันก็หาซื้อยากด้วยไม่เหมือนทุกวันนี้
ของลุงใส่แคมมันกี่บาทเอา
มีแคมแล้วนี่
ไม่ถ้ายังไม่มี
อ๋อมาที่นี่มีแคมหลายอย่าง
กี่บาท
เออเรียนไอ้โปรแกรมก็ได้ได้ไหนของอะไรพิเศษสุดเอาเองร้อยหกสิบ พาดู YouTube มาแล้วให้ร้อยหกสิบ อันนี้อันนี้ก็ต้องแปดสิบบาท ร้อยหกสิบกับแปดสิบ อันนั้นบ้านตรงไหน
อยู่โคกะ
โคกลาง อ๋อต่อไปเดี๋ยวทางนี้ครบวงจรนั้นไม่ได้ขายให้แพง เอาตัวเดียวนี่ อ่ะ
ลงมาติดมุ้ยนะ
อ๋อปีบุญ
เออ
เงบอันนี้สองหกสิบเลยไม่ได้ไงเว้ย เสื่อมเสื่อมเสื่อม
เอามาเอามา
อะไร
เอออันนี้เหลือสามคู่อยู่นี้
เออเครื่อง
อันเอาไปสองคู่ดึงไปก่อน เดี๋ยว มาวันพฤหัสเอามาคืน
อืมโอเค
อ่าเอามา <laughs> ตู้เอาไปใส่ดิรถ
ยับแต่เครื่องพัง
อ่ามาดึงนะครับมาดึง มาดึงเสบียงนะครับดึงสินค้าไปก่อน วันนี้จะเอาไปใส่ให้น้องนะครับเวฟร้อยสิบไอ ที่ทำงานอยู่ร้านโทรศัพท์บ้านกวด อ่ะทีนี้มาดูนะครับ
อันนี้ตัวเสือเจริญ
อ่าอยู่นี่นะครับมีลูกห้าสามด้วยนี่ สนใจนะครับ ก็ น้องๆแวะเข้ามาดูได้นี่ที่ถามนะครับ นี่กรองเลดเวฟร้อยสิบไอ อยู่ใต้บังลมแบบออกมาจากข้างในนะครับ นี่ออกหน้า อ่าเปิดแฟลชให้ดูเลยนะครับ แบบออกข้างหน้านะครับ อยู่นี่มีเลยนะครับ
อันนี้เจ้าโยปู
อึ๊บ
ทุกสี สีทองเจ้าเฮ้ยหมดเนี่ย
หลอดไฟรี
ฮะ เรื่องกับนี่มันติ้งเว้ยเนี่ยมันชอบอยู่เลย
อันนี้ชานสปีด มีจุกเนาะ ชานสปีดชานสปีดนะครับ
โอ้ยชกเลย
อ่าสำหรับตอนนี้นะฮะก็กลับบ้านแล้วนะฮะ จะถึงอำเภอบ้านกวดแล้วนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ ไปเอาโลมาเมื่อกี้นะครับเพราะว่าจะเอาใส่คันนี้นะครับ กับเจ้าเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบเก้าคันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะน้องเขาใส่โลนะครับเป็นสีชมพูนะครับ อ่าแวบๆมีติ๊กเกอร์ทอเรซิ่งช็อปด้วยนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ แบบยกขอบนะฮะ ก็ไม่มีดุ้งนะครับไม่มีรอยดุ้งไม่มีรอย อะไรสักอย่างนะครับเพียงแต่ว่าน้องนะครับอยากเปลี่ยน เป็นสีดำนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับก็ยังว่านะครับเดือนละสีเดือนละสี อ้าวตัดเลย อ่าตอนนี้นะครับก็ ล้อหน้าของเรานะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับชุดขอบล้อฟาคอนสีดำ เข้ามาอยู่แทนที่นะครับ กับเจ้าโลสีชมพูยกขอบตัวนี้นะครับ แหมน้องเขาเดือนละสีจริงๆนะครับ ยี่ห้อน่าจะเป็นแจ๊สซ่านะฮะตัวนี้ อ่าตอนนี้ช่างตาลก็กำลังขมักเขม้นนะครับกับล้อหลัง เดือนละสีนะฮะ สำหรับเจ้านี้นะครับเดือนละสีนะฮะ สำหรับล้อตัวนี้นะฮะถ้าสมมุติว่าน้องเขาไม่เอากลับบ้านนะครับ ผมก็จะแจกน้องๆอีกนะครับ แจกน้องๆอีกนะครับ ผมดูแล้วครับแหมไม่มี ไม่มีร่องไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ ไม่มีร่องไม่มีรอยเลยนะครับสีชมพูด้วยหวานแหววเหลือเกินนะครับ นี่ ไม่มีรอยนะครับไม่มีดุ้งนะฮะ ทางนี้มั่ง สีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับ เสียค่าส่งเองเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงนี้นะครับเทรนสีดำกำลังมาแรง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบเก้าสีแดงดำคันนี้นะฮะ จากโลสีชมพูนะครับยกขอบ มาเป็นโลสีดำนะครับเพราะว่าทนกระแสไม่ไหวนะฮะช่วงนี้นะครับ คันนี้นะครับได้มาปรึกษาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งนะฮะผมให้ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ อ้าวไปส่งแป๊บหนึ่งเร็วไป
ไม่ยอมบอกเราจะช่วย
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเด้อเก็บเงินมาด้วย ทีน แกได้ถามหาโลเก่าไหม ฮะ ไม่ได้ถามใช่ไหม อ่าโลเก่านะฮะ คุณลูกค้านะครับไม่เอากลับบ้านอีกแล้วนะครับ ก็ สามวันไม่เห็นมารับนะครับผมก็จะแจกน้องๆนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับแจกน้องๆนะฮะ สำหรับสำหรับชุดล้อเมื่อกี้นะครับก็ สำหรับชุดล้อเมื่อกี้นะฮะผมก็ นี่นะฮะ ฟาคอนสี่ร้อยสิบเก้า สีลวดหน้าหลังนะครับก็ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบพร้อมขึ้นพร้อมตั้งพร้อมสารแล้วก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเจ็ดร้อย เก้าสิบเก้าบาท <laughs> อดแล้วตาล อุตส่าห์ว่าจะเอาขอบล้อไว้ให้น้องๆ เจ้าของก็ตามมาเอาอ่ะ อดเลยครับน้องๆอดเลยเจ้าของเขาตามมาเอาแล้ว ก็เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะฮะให้มาแปดร้อยนะครับทอนบาทหนึ่งนะครับแต่บาทหนึ่งเจ้าของให้ทิปช่างนะฮะ <laughs> อ่ะว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คุณลูกค้านะครับหรือพี่ๆน้องๆอยู่ละแวกละแวกนี้นะฮะก็ สนใจก็ มาเลยนะฮะที่ร้านนะครับหรือร้านทอมอเตอร์ใกล้บ้านท่านนะครับทั้งห้าสาขาหรือร้านทอเรสซิ่งช็อปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ